สวัสดีค่ะ ชื่อฐิตินาถ
ครับ
ณ พัทลุงค่ะ ปัจจุบันนี้คนจะรู้จักในนามของผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใต้สำนึกที่โรงพยาบาลปิยเวช แล้วก็เป็นนักเขียนหนังสือเข็มทิศชีวิตทั้ง3เล่ม แล้วก็เป็นนักเขียนหนังสือเข็มทิศจิตใต้สำนึก แต่ก่อนหน้านี้ค่ะหลายคนจะทราบว่าเมื่อก่อนที่จะมาทำงานเรื่องจิตใจของคนนะคะ ตอนเริ่มต้นชีวิตก็เหมือนคนทั่วไปก็คือ หาเงินทำงานเก็บเงินแล้วก็มีชีวิตเหมือนปกติ ก็คือกินนอนมีความฝันมีแรงบันดาลใจ แต่วันหนึ่งอะค่ะเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้น คือเมื่อคืนวันขึ้นปีใหม่เมื่อ 15 ปีที่แล้ว สามีซึ่งเป็นคุณพ่อของลูกของเรา ซึ่งตอนนั้นยังอายุไม่ถึง1ขวบอะค่ะ
อืม
เสียชีวิตแล้วก็ทิ้งมรดกไว้ให้100 ล้าน แต่ไม่ได้เป็นเงินนะคะเป็นหนี้ วินาทีนั้นเนี่ยก็คือต้องจัดการกับใจของตัวเองที่คิดถึงคนที่เรารักมาก เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา คิดถึงลูกว่าเขาจะโตขึ้นมายังไงโดยไม่มีพ่อ
อืม
แล้วก็จัดการกับหนี้ทั้งหมดอะค่ะ
อืม
ตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้พบว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อส่งเราไปอยู่จุดที่ดีที่สุดเสมอ เพราะว่าทำให้ได้ไปปฏิบัติธรรม ก่อนจะไปปฏิบัติธรรมเนี่ยมีคนคนหนึ่งเดินมาพูดว่ามีคนหนึ่งเขาเสียลูกในสมัยพระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่อะค่ะ แล้วอุ้มศพลูกร้องไห้ขอให้คนช่วย พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าท่านหาเมล็ดพันธุ์ผักกาด จากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายได้เราจะช่วยลูกท่าน แค่คำเพียงคำเดียวประโยคเดียวอะค่ะทำให้เราเห็นเลยว่า โอ้มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกนี้ ทันทีอะค่ะที่เราจำได้ว่าเราเป็นใคร เราทำอะไรอยู่ สิ่งต่างๆเป็นยังไงอะค่ะ เราคุยกับคนในฐานะที่คนเท่ากัน ทุกอย่างก็คลี่คลายตอนนั้นเนี่ย ทำให้ตัวเองเป็นคนที่ไม่เป็นหนี้ใครเลยแม้แต่บาทเดียวอะค่ะจบภายใน2ปีนิดๆแล้วก็เป็นอิสระทางการเงิน
อืม
ใช้เวลาอีก นิดหน่อยอะค่ะจนวันหนึ่งเนี่ยประมาณ7ปีหลังจากที่สามีเสียชีวิตอะค่ะลูกก็ถามว่าคุณแม่ครับถ้าเกิดคุณแม่เนี่ย ไม่ต้องคิดเพื่อทำงานเพื่อเงินอะคุณแม่จะทำอะไร ก็บอกลูกว่าคุณแม่ก็จะอยู่บ้านริมทะเลกับลูก ไปภาวนาทุกวันแล้วก็ไปบรรยายทำสิ่งที่คุณแม่รักทุกวันเลยเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณแม่อยากจะทำลูกก็ถามว่าน้องเพลก็ถามว่าแล้วทำไมไม่ทำตอนนี้เลยล่ะคะ
อืม อืม
พอตอนนั้นที่ได้ยินนะคะก็เลยตัดสินใจขายธุรกิจทั้งหมด เพราะว่าในจุดนั้นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ต้องหาเงินเพิ่ม เราไม่ได้มีเงินรวยมากแบบมหาเศรษฐีพันล้านอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เราแค่รู้ว่าเงินที่เรามีอะพอสำหรับชีวิต2คนตลอดชีวิตเลย ก่อนที่จะย้ายออกไปจากเมืองอะค่ะ ก็คิดว่า ถ้าเราทำได้นะ คนไทยทั้งประเทศก็ทำได้ คนอื่นอะเขาไม่ได้เป็นหนี้เยอะร้อยล้านเท่าเราซะด้วยซ้ำอะค่ะ ก็เขียนหนังสือชื่อเข็มทิศชีวิต คิดว่า แค่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่าง ถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยค่ะ คนที่เขาเป็นมืออาชีพในด้านวงการสิ่งพิมพ์หนังสือเยอะมากเลยค่ะ เตือนว่า คุณอ้อยอย่าเขียนเป็นหลักการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือบอกเป็นหลักการ 7 ข้อในการที่คนจะมีชีวิตที่มีอิสระทางการเงินแล้วก็จิตใจ เป็นหลักการที่เรา ทำเองพิสูจน์แล้ว แล้วเราพบอิสรภาพทางการเงินแล้วก็ใจอะค่ะ ใครจะมาห้ามเราก็ไม่สนใจ ใครไม่พิมพ์เราก็ไม่สนใจเราพิมพ์เอง ปรากฏว่าปัจจุบันนี้ค่ะ หนังสือชุดเข็มทิศชีวิตอะค่ะ ขายไปทั้งหมดทั้งซีรีส์เนี่ยเกิน 1,300,000 เล่ม เป็นแบบทุบสถิติของหนังสือในประเทศไทยอะค่ะ มนุษย์อะเวลามีความทุกข์แล้วหมกมุ่นกับตัวเองเกินไป การมีทางออกในชีวิตอะคือหยุดหมกมุ่นกับตัวเอง เอาใจออกมามองเห็นความต้องการของคนอื่น ดูแลคนอื่นก่อน เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ ความลับของชีวิตที่มีความสุขประสบความสำเร็จอะค่ะ คือการรู้จักมองเห็นสิ่งที่ความสุขที่ไม่ได้ใช้เงินซื้อ ทุกวันนี้ค่ะ สิ่งที่สอน คนที่มาเรียนเรื่องจิตใต้สำนึกกับเราอะค่ะ คือความลับก็คือคุณอยากมีอะไรที่คุณสามารถมีได้เนี่ย คุณต้องเริ่มจากขอบคุณสิ่งที่คุณมีในตอนนี้ก่อน แล้วก็ซาบซึ้ง แล้วก็รู้ความลับในโลกว่าความสุขที่ไม่ได้ใช้เงินซื้อนั่นแหละ คือความสุขที่เป็นเมน เป็นตัวหลักของชีวิต ที่เราต้องซาบซึ้งกับมัน ขอบคุณกับมัน เห็นมันในทุกมิติ ย้ำมันจนใจเราอะค่ะมีพลัง พอใจเรามีพลังแล้ว เราจะไปสร้างอะไรดีๆในโลกในชีวิตก็ได้ แล้วลองคิดดูนะคะ การจับมือกับคนที่เรารัก การนั่งแล้วลมเย็นๆพัดถึงตัว เดินไปให้แสงแดดอุ่นๆตอนเช้าสัมผัสตัว กอดลูกหัวเราะกับเรื่องขำๆกับเพื่อนเรื่องตลกๆ ไม่ได้ใช้เงินเลยสักบาท ถ้าเรารู้จักที่จะซาบซึ้งกับเรื่องพวกนี้ค่ะ เราถึงจะมีสายตาที่จะมองเห็นโอกาสในชีวิต ตอนที่ โคลัมบัสอะค่ะแล่นเรือไปที่เกาะอเมริกาเป็นครั้งแรกอะค่ะ อินเดียนแดงเนี่ยไม่สามารถเห็นเรือของโคลัมบัสได้ เพราะว่ามนุษย์อะค่ะจะเห็นเฉพาะสิ่งที่ตัวเองเชื่อและที่ตัวเองรู้จัก อินเดียนแดงเนี่ยพลาดจนกระทั่งเรือของ โคลัมบัสเนี่ยเข้ามาใกล้มากแล้วเขาป้องกันตัวเองไม่ได้ โคลัมบัสก็ขึ้นมาแล้วก็ฆ่าอินเดียนแดงไปเยอะมาก มนุษย์นะคะจะเห็นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อสมมุติว่าคนเชื่อว่าตัวเองไม่เป็นที่รักตัวเองไม่เก่งตัวเองจะจนตัวเองไม่มีโอกาสหรอกเพราะฉันไม่ได้นามสกุลใหญ่โตไม่ได้มี connection เยอะไม่ได้รวยไม่ได้มีการศึกษาสูงสิ่งที่เขาเชื่อค่ะจะกำหนดสิ่งที่เขาเห็น ถึงแม้จะมีโอกาสมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตเขาก็จะมองไม่เห็นมันแต่ถ้าเราเชื่อเลยว่า และเรารู้อย่างแน่ๆเลยว่าปัจจุบันนะคะคนที่รวยเป็นหมื่นล้านในโลกเนี่ย 75% สร้างตัวจากมือเปล่าทั้งนั้นเลย เป็นคนที่มาจากจุดที่ติดลบอะค่ะ แล้วเราจะรู้เลยว่ามันเป็นความมหัศจรรย์มากว่าทำไมคน 75% ของเศรษฐีหมื่นล้านในโลกนี้ เขาสร้างฐานะมาจาก 0% เพราะเขาอนุญาตให้ตัวเองให้มองเห็นว่าโลกนี้ค่ะมันปูไปด้วยสิ่งดีงาม มิตรภาพ เพื่อนดีๆ ความรักดีๆ เงินทองเพื่อจะเอาไปทำประโยชน์ให้กับคนอื่น เอาไปมอบให้กับคนอื่นแล้วชีวิตเราจะมีความหมายทุกวัน ทันทีที่เราอนุญาตให้เห็นนะคะ เหมือนสมมุติตอนนี้ถ้าเราอยากจะซื้อรถ Honda Civic ขึ้นมาปุ๊บ เราจะขับรถไปตรงไหนก็ตามจะเห็นแต่ Honda Civic เต็มไปหมดเลย เพราะอะไรที่เราสนใจโฟกัสอะค่ะ พลังงานของเราจะโฟลว์ไปที่นั่นแล้วเราจะมองเห็นสิ่งนั้น คราวนี้ค่ะ เราทุกคนสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากให้อะไรปรากฏขึ้นในชีวิต แต่ตอนนี้ค่ะมีเรื่องนึงที่อยากจะพูดก็คือว่าสำหรับประเทศไทยอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากในฐานะที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ เรียนจบเศรษฐศาสตร์ ปริญญาโท2ใบอะค่ะ ตั้งแต่ตอนที่อายุ 20 จากมหาวิทยาลัยลอนดอนประเทศอังกฤษ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะ ปัจจุบันเนี้ยก็คือเป็นนักเศรษฐศาสตร์ เป็นที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐศาสตร์ของอังกฤษ ของอเมริกา ของออสเตรเลียค่ะ สิ่งที่เขาคุยกันก็คือ เขาจะพูดเสมอเลยว่า ประเทศแบบเราอะค่ะ จะถูกครอบงำจากประเทศมหาอำนาจ ตั้งแต่เมื่อ 20 ปีที่แล้วตอนที่คุยกันก็คือนโยบายของประเทศมหาอำนาจเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าส่งออกวัฒนธรรมกางเกงยีน คือทำให้คนแบบเราเนี่ยไม่รู้ว่าเราเป็นใคร ไม่รู้ว่าเราชอบอะไร เหมือนสมัยก่อนตอนที่ญี่ปุ่นน่ะไม่ซื้อสินค้าส่งออก ไม่ซื้อสินค้านำเข้าเลยนะคะ ใช้แต่ของของตัวเองใส่กิโมโนอะค่ะ ฝรั่งเนี่ยจะต้องทำให้ญี่ปุ่นน่ะไม่ชอบเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วสนใจ อยากที่จะเป็นแบบฝรั่ง ลืมไปเลยว่าตัวเองเป็นใคร ลืมรากเหง้าของตัวเองไป เขาก็จะครอบงำเราทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม การแต่งตัวการกินอยู่ของเราในทุกๆมิติ ทำให้เราลืมรากของเราไป วันนี้ค่ะ สิ่งที่มันสำคัญมากของประเทศไทยก็คือว่าเราต้องจำให้ได้ว่าในฐานะคนไทย รากของบรรพบุรุษของเราที่ทำให้เรารักษาชาติไว้ในทุกวันนี้ค่ะ เพราะว่าเรามีพระมหากษัตริย์ เรามีชาติ มีศาสนา มีพระมหากษัตริย์ บ้านเราอะค่ะเป็นปึกแผ่น ลองนึกถึงชนกลุ่มน้อยนะคะ ที่เขาสูญเสียบ้านเมืองแล้วเขาต้องมาเป็นคนใช้แรงงานในบ้านของเราอะค่ะ เขาว่าถูกทำให้แทบจะไม่เหลือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ถ้าวันนี้อะค่ะ คนไทยไม่ได้รักกัน ไม่ได้สามัคคีกัน ไม่ได้ซาบซึ้งถึง บุคคลที่ดีที่สุดแล้วอะในชีวิตของเรา ทำให้เรามากกว่าพ่อแม่ของเราอีกอย่างน้อยๆนะคะ เท่ากันหรือมากกว่าหรือใกล้เคียงกับพ่อแม่ของเราอะค่ะ ถ้าทันทีที่ถ้าคนไทยสูญเสียรากสูญเสียความมั่นคงในความเป็นไทยไปด้วยกันนะคะคนต่างชาตินะคะจะสามารถครอบงำประเทศเราได้โดยง่ายมากเลยแล้วลองคิดดูนะคะถ้าวันหนึ่งเราสูญเสียความมั่นคงความสามัคคีของคนไทยด้วยกันคนต่างชาติเขาจะมาซื้อเรายังไงก็ได้แล้วลองคิดว่าถ้าวันหนึ่งมีป้ายติดว่าตรงเนี้ยห้ามหมากับคนไทยเข้าเราจะรู้สึกยังไง เรา อาจจะทางการเมืองไม่มีปัญหาเลยค่ะความคิดเห็นแตกต่างกันยังไงก็ได้จุดหนึ่งที่เราต้องจำก็คือว่าเราเป็นคนไทยเรามีรากเรามีบรรพบุรุษเรามี พระมหากษัตริย์มีพระราชาของเราค่ะที่ปกป้องบ้านเมืองของเรามา ทำให้คนไทยรวมเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันคนมักจะถามว่าทำไมคนเราต้องทำความดีเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเหตุผลที่เราต้องทำความดีเพราะในชีวิตคนนะคะมันจะมีหลายครั้งที่มีคนไม่เชื่อเราเลยมีคนใส่ร้ายเรามีคนพูดว่าเราไม่ดีมีคนที่ทำให้เราไม่เชื่อจะไม่ให้เราศรัทธาในตัวเอง การที่เราทำความดีเพื่อที่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเราจะเชื่อในตัวเอง ในเวลาที่ไม่มีใครศรัทธาในคุณเลยแต่ถ้าคุณมองไปข้างหลังแล้วคุณจำได้ว่าคุณทำอะไรมาคุณมองไปข้างหน้าคุณรู้ว่าชีวิตคุณน่ะมีไว้เพื่อสร้างอะไรในโลกนี้คุณจะมีศรัทธาในตัวเอง